สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมสิพาพี่น้องนะครับเนาะมาติดตามครับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่05ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผมโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่05ครับพี่น้อง ครับผมผู้ใดปลูกเฟิร์นไว้เด้อพี่น้องเบิ่งเอารถใหญ่ก็มาหินอ่อนพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ใดสิปลูกก็หาทำเลพื้นที่ไว้ดีๆมันใหญ่ <laughs> เฟิร์นนี่มาโพดเลยนี่โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย
เอามือเลยทั้งมือน่ะเอาไปไหน
ครับ
กินได้เขาแล้วก็เท่าไปนาได้ปู่
โอ้ ยสวยๆครับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย
ครับ
Channel เนาะพี่น้องเนาะครับก็ฝากพี่ฝากน้องครับอย่าลืมกด
ครับฝรั่งเห็นบอกมันบ่ค่อยเฒ่าปานใดดิ
ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel กันได้ด้วยครับพี่น้องเด้อครับผม ครับที่สำคัญครับกดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดตัวเลขแนวทางดีๆนะครับเนาะจากคลิปของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง
ใส่เบียร์ลงไปกัน
ก็กินเบียร์แทนน่ะ
ไปครับปู พาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของปู เนาะพี่น้องเนาะ
แนวทางโค้งสุดท้าย
ได้
แนวทางโค้งสุดท้าย
ฟัน ธงไปเลยคือเขาวานบ่
ครับผมกรารนมัสการครับ
ครับการนมัสการปูครับ
กราบนมัสการครับผม
ผม
เจริญพร
มาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ครับปู05เฮาพี่น้องที่ ปูจะเน้นจะย้ำตัวใดกัน
โชคโชค
มาติดตามรับชมฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาน
นี่แต่คาถากับพระแห้งแล้วล่ะ
คาถาก็รวยเพิ่นแห้งแล้วล่ะ
ครับ
ส่วนมากคาถาปูนี่รวยๆอีหลีเด้
รวยรวยรวย
เออคาถารวยๆอีหลี
อ๋อเอาสีแดงกันนะมันได้ลงสีแดงละ
เอาแข็งๆรถปูโค้งสุดท้าย
คอคอนบ่
ครับ
6 6นี่บ่
ครับ
0
ก็สิบ่05ว่าปู่ ก็สิ04ครึ่งเขาสิเชื่ออยู่บ่ล่ะ
04.12 ppm ติ
04ไม่จุดความ
จุด 02 ppm แล้ว
04มีจุด เออ อืม
นะเดี๋ยวไต่เตือนตัวนี้ให้มันกันตัวมันมาเก่า
อืม
ครับผม เอารถปู
ไม่โมอีลังเลใจ
อืม
เอาสลับสีบาดนี้
เออสลับสี
<laughs> มันจึง โก้บาดละ ตืด ตัวนี้ตัวดังๆไม่เล็กไหม
โอ้
นี่ตัวสวยๆ
ดังเนาะ
กูนะเฮ็ดจังได
โอ้ยงามแต่เนาะ 120นี่ฮะ
ทึ่งเลข
แต่เลขตัวงาม
3 ตัวหน้า 3ตัวท้ายก็อยู่นี่นะปู
สิตัดทิ่มก็เสียดายสิบายก็ขี้เดียด
เออเอาไปเอามานั่งเบิ่งซื่อๆ
นั่งเบิ่งซื่อๆ
<laughs>
โอ้ยสิเอ้ย
ครับ
มีตัวงามเด้อ FC ปูมีแต่รุ่นสวพุ่นติล่ะ
อืม
ตัวใหญ่ๆเด้อติ
ครับตัวนี้เนี่ยบ่เห็นหุ่งหัวเด้
บ่เห็นหุงตาบ่ดี ตาดีอยู่มันบ่เห็น เบิ่งเด้อแม่เด้อ ตัวใดมันสิคลอด
ครับผม
มีบ่อยู่ในนี่ มีหรือเปล่ มีแต่ตัวสวยๆตัวนี้
อืม
พูดนะโอ้ พูด
เลือกเอา
เรียกเอามักตัวใดจัดเอา คนเฮามันก็มักบ่คือกันล่ะ
ครับ
มักคือกันมันยากตัวปู่
มักคือกันมันยาก
ครับ
คือบ่าวแหลมว่านี่ล่ะ
เพิ่นได้แล้วเราก็บ่ยอมเราก็สิไปนำจอบพบเผลอก็สิถ้าไปเอาอย่างนั้นนะ
บ้านผู้ใหญ่คือเก่าล่ะติ
ครับมันสิยาก
มีคิดฮอดแต่ความเก่าอยู่นี่ล่ะติ
ครับ
แม่น
<laughs> คิดฮอดความเก่าเพียงเขาว่านั่นล่ะ อ๋ออันนี้แซมเปิลให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
ครับเพิ่นน่ะเบิ่งคือเก่า
ดู
ดูทั่วทิศทั่วไทย
โอ้มีแต่เลขงามๆตัวนี้ปู่
ว้าย
โอ้ยมีแต่เลขนางสาวไทยเดิอันนี้บ่
นั่น
โอ
โอ
ธรรมดาเด้
้
้
ครับผม
กรรมการนี่ตัดสินยากแล้วนี่
แม่นบ่ถือก็ชื่นใจ ได้ยินคำเว้าของปู่แล้วก็ชื่นใจแล้ว
ตัดสินยากอยู
ตัดสิน่ยากเห็นบ่
กรรมการ
ทุกทิศทั่วไทย
ครับผม
ก้าวไกลทั่วโลกอืม
ว่าสิให้เบอร์ใดกับเบอร์ใดล่ะพ่อเอ
แม่น
้ ย
นั่น
ได้เบาแหลม <laughs> ใจปูฟันธงตัวใดมีแต่ตัวโกโก้แต่บัดนี้แม่
ปู่ปันหัน
ว่าสิบ่ฟันเนาะไปฟันบ่ได้ก็ฟันสุยบัดนั้นเว้ยอันนี้
<laughs> รักพี่เสียดายน้องคือเขาว่าตัวนี้
ของเจ้าของ
เอ้ย ตัวนี้ก็มา มันก็บ่ใครทำให้เฮาผิดหวังจักเที่ยอันสี่ตัวนี้ก็ได้
ครับเป็นเลข
อันนี้ก็ได้นี่
ติดบ่ผม ตัวนี้
ลางเที่ยมันก็ออกอยู่ในนำกันเลยเป็นซั่นล่ะ
โอ้
เลขติดก็ได้เลขวิ่งก็ได้อยู่ในหันหมด
เนี่ย
คล้ายๆว่า
ไม่รู้จะทำยังไง
0145จั่งซี้
0145นี่แหละ
คล้ายๆเป็นสูตร
ลางเที่ยก็มาตัวหนึ่งแจมใส่หมู่กับซุมนี้นั่นแหละ
มาตัวหนึ่ง โอ้
ก็จังว่ามันเป็นงงๆอยู่นี่
ครับ
เนี่ยมีแต่ตัวหล่อๆนี่ เรายังไง
0145ส่วนสี่ทิศหันก็มี60 17 93 28นะครับ93กับ 28 นี่
เดี๋ยวตัวใดแหน่ไปให้ FC เด้อเรียกเอาอยู่ในระหว่าง FC เอ้ย
เอา เอาที
ตัดสินใจยากอยู่ดิปู่ก็ได้
่ ปูมักกันแล้วกัน
เนาะเอาสองตัวนี้เนาะใส่ให้เนาะซะก่อนเนาะเอา
ครับ เอาสองตัวนี่ปู แข็งๆรถปู
แขน
นี่ซะก่อน
ครับ
ซุ่มนี้ก็เห็นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
กันมากก็จัง จัด
ขัดกับพัน
ขัดก็ผ่านแม่เอ้ยไม่ว่ากัน
ด้วยทุกทิศทั่วไทย
โชคไปหมานมันก็ไปหาปลานี่ละ เสี่ยวเขาควางมันยังรูดมือติดลงน้ำเนาะ
ครับผม
แม่น
อันนี้จัง
ทุกขังอนัตตาพร้อมติ
<laughs> มันไม่เที่ยง <laughs> พอเห็นฤทธิ์อันนี้จังก็นั่งเหงาแล้วบัดนี้ โอ้ยงวดหน้าก่อนเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> เอา โอ้ไปไล่มันยาวมันยืด
ครับผม
ขอจบม้วนเพียงก่อนไว้นี่ละ
เออ
สรุปรวย
รวยรวยรวย
เหมือนเดิม บ่ได้เขียนสรุปเนาะเบาแหลมเนาะ
ครับบ่เป็นหยังปู่
ดี
พี่น้องเพิ่นรู้อยู่ว่า
เอาน้อยๆเยอะน้อยก็ได้ละ
น้อยๆน้อย
ใส่เยอะน้อยเนี่ย
ครับ
สรุป
สรุปเด้อแม่เด้อนี่เด้อ สรุป จักเปอร์เซ็นต์บ่ได้รู้ละ
ครับ
ครับผม
สรุปมา
อยากใส่100%มันก็บ่ถึงมันสั่นหม้องนั้นก็เลยใส่หม้องใหม่ก็ได้ปู่
<laughs> เดี๋ยวฮอด100เถาะไป 99.9 ก็ละ ใส่คาถากัน
ครับผม
ซุปเปอร์รวย
ครับ
รวยไม่เลิก
มันรวยบ่บอกไผบ่ปู่
บอกคือเก่า
บ่
อดบ่ได้เด้
จ้างกับปิดบ่อยู่คันถูก
แม่นๆอดบ่ได้ ผมว่าจั่งซี้ล่ะปู่โอ้ยถือลอตเตอรี่สิบ่บอกไผ ทางไทเรือนก็เลยว่ามึงหลังสิบอกก่อนหมู่
ได้ยินแต่เสียงก็เต้นแล้วว่าทั้งนี้20
เออ
บาทกัน ตัวอายุไปมีแห้งหลาย ว่าเจ้าของมีดวงดีใจ
ครับ
เกิดปิติละ หัวใจชุ่มชื่น
แม่น
เบิกบาน
เบิกบาน
โรคภัยไข้เจ็บก็บ่มาใกล้กันถือเรียกบาน ไปพิจารณาซ้อมดู
เอาครับผม เอาบัดนี้ปูตัดคัดเน้นออกมา
ชอบตัวไหนก็จัดขัดไป
เหลือ4คู่แข่นๆนะพี่น้องที่ครับผม
เท่านั้นล่ะ
เหลือ4คู่เอาปูเน้นตัวใดปู
ว่าไม่เดี๋ยวจะสิเน้นอยู่ว่าสี่คู่หนึ่งก็ได้
เอาจัก
ฟันโลดปู่
ฟันจักตัวหนึ่งบ่ปู
ฟันจักคู่เลยปู่
ฟันกับฟันตัว
ครับ พี่น้อง FC ลางเทื่อเพิ่นเลือกบ่ถูกก็
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน
เพิ่นเรียกว่าถือเพิ่นตัดสินใจว่าถือให้ปูตัดสิน
ตัดสินใจนำปู่เลย
ตัดสินใจบ่ได้บ่แม่เอ้ย
ใจให้ ครับ
ตัดสินใจบ่ได้ก็เอา
งาน
จืด
อ๋อ
เอามันจังเป็นเลขแปด
ครับ
ต่อกันนี่
ครับผม
เอา
เอาปูฟันให้แล้วพี่น้องที่
นั่น เอารูปบาทเหนียว
2คู่
แค่น
40กับ
ไปเลย
93 นี่คือตัวที่ปูหนักที่สุด
ครับแค้นๆ
ครับ
นะครับพี่น้องที่ ไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน เร็วๆเลยพี่น้องที่ครับผมก่อนมันจะหมดก่อนจะอ่านก่อน
พรุ่งนี้คลอด
ครับ
พรุ่งนี้คลอดประสันปูว่า
หลัง4 โมงแลงปู่ให้6ตัว
ครับ
ครับงวดนี้มื้ออื่น
มื้ออื่นปูให้ 6ตัว
ครับ
มือรู้ผล
ครับ รู้ผลเลยครับ
รอผล
มื้อนี้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปนำกันก่อน
พรุ่งนี้ดูผลงานก่อน
ครับผม เอา
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
วันที่ 2 พฤษภาคมเด้อปู
มือ
ครับ
เขาชิง
05คัดเน้นออกมาแล้วช่วงสุดท้ายพี่น้องที่40กับ93บัดนี้ตัวร่องก็04
ผู้ชิงนี่นี่
94นะครับพี่น้องคาถาปูก็ให้พร้อม
ครับ
รวยรวยรวยไว้สั่น
ส่งสองตัวนี้เขาชิง
กับ2ตัวนี้ก็ซิ่งเนาะปูเนาะ
เขาชิง
40กับ93
คันพี่น้องผู้ใดมัก04ก็อย่าลืม
ครับ
ครับ94ก็อย่าลืมครับพี่น้อง94นี่ก็ครับก็มีโอกาสมานำกันครับเพราะว่าสูตรบางสูตรก็มานำกันคือกัน
บนล่างเนาะ
ครับเป็นบนเป็นล่างครับ
บนล่างครับผม
บนล่างละ
บนล่างไว้
ครับพี่น้องกันไว้ครับ
กันไว้
จังไดก็
กันเอาไว้
นอกไตนอกทึ่งเขาใส่ละ
ครับ
ครับผม
<laughs> ตีตะบุญมาท่องก็บนก็อยู่
ครับฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับอย่าลืมตัวเลขแนวทางครับผมของปู่05นะครับผมครับของงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566ครับผมสำหรับครับผมตัวเลขเนาะพี่น้อง3ตัวครับถ้าพี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาครับผมเพราะว่าบางครั้งบางคราวครับก็มีมาออกคือกันครับโดยสูตรของปู่เพิ่นครับแต่ว่า2ตัวครับอยู่ตามมุมนะครับพี่น้องก็มีมาครับผมบางครั้งก็ออกตัวที่ปู่บ่ได้เน้นให้เราก็มีคือกันแต่ว่าพี่น้องก็พิจารณาเอาครับสำหรับตัวปู่เน้นแล้วก็เอาไปเลือกซื้อเลือกหาเอาไว้ครับ เพื่อดวงดีโชคดีนำกันครับผมครับในวันที่2พฤษภาคมครับ
ครับ
พรุ่งนี้รวยไปด้วยกัน
ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง
อ่ะพี่น้อง FC ก็ขอกราบนมัสการปู่ครับผม
คร
คัรับกราบ
บนมัสการ
เจร
นมัสการปู่
ปู่ครับ
ิญ
ครับผม
ปู่อวยพรให้รวยๆเนาะปู่เนาะ
อันนี้คาถาลงให้แล้ว
ครับผม
รวย รวยไม่เลิก
ครับฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมกราบลาปู่ไปพร้อมๆกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้องสำหรับครับ
เขาซิ่งตัว
งวดวันที่2ให้พี่น้องโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ขออำลาพาจากไปก่อนสวัสดีครับผม